สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับให้รับสัญญาณไวขึ้นนะครับของ Icom ic V แปดหก T เป็นตัวนี้นะครับ เวลาสัญญาณมานะครับ อันนี้มันจะช้าอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับ ประมาณนี้ครับในความรู้สึกของผมนะครับตัวนี้นะครับอ่ะนะครับนี่ครับ Icom ic V แปดหก T นะครับ ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมนะครับ standby สามถึงสี่ วันนะครับเป็นเครื่องทะเบียนนะครับ วิธีปรับให้สัญญาณมันรับไวขึ้นนะครับทั้งที่เราปรับ เอส คิว แอล หรือ Squelch แล้วนะครับ มันก็ยังช้าอยู่นะครับเรามาปรับตรงนี้นะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ วิธีทำก็ให้ทำแบบนี้นะครับปิดเครื่องครับ ปิดเครื่อง ปุ๊บ วิธีทำนะครับให้กดอยู่ สอง ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่ม up down นี่ครับลูกศรขึ้นลูกศรลงนะครับ กดแน่นๆแช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องนะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับ กด up down นะครับอ่ะกดแน่นๆแช่ไว้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับปุ๊บ กดแน่นๆนะครับปุ๊บ อ่ามันจะเข้าโหมดเมนูนะครับเนี่ยโหมดเมนูนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดลูกศรขึ้นนะครับ หาคำว่า พี เอส นะครับ พี เอส Auto นะครับอ่า พี เอส เอ ที นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าเนี่ยตัวนี้เลยนะครับ พี เอส เอ ที นี่ครับ อันนี้ เอ ที มันน่าจะเป็น Auto นะครับ ทีนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราเปลี่ยนจาก Auto ให้เป็น Off นะครับ โดยหมุนมาทางซ้ายครับเนี่ยปรับ knob ข้างบนนี่ครับ หมุนมาทางซ้ายมือนะครับ อ่าให้มันเป็น Off นะครับ ให้มันเป็น Off อ่าได้ Off เสร็จแล้วก็กด อ่า วี เอฟ โอ ครับปุ๊บอ่าก็เป็นการเรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้นะครับท่านไปสังเกตดูนะครับอ่ามันจะรับไวนะครับอ่าในความรู้สึกผมว่าไปตั้งคู่กันแล้วมันจะรับช้าประมาณ หนึ่ง วิหรือ สอง วิประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูถ้าอยากได้ให้รับไวขึ้นนะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ